สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว โกยส่งท้ายปี เช็คดวงละเอียดยิบ โดยหมอช้าง คลิปนี้นะคะจะเป็นการเปิดดวงประจำเดือนธันวาคม จากหมอดูชื่อดัง หมอช้างหรืออาจารย์ทศพรศรีตุลานะคะ ซึ่งได้มาเปิดดวงแบบละเอียดยิบ ว่ามีราศีไหนปังสุดๆ ราศีไหนเฮงสุดๆ และราศีไหนที่จะต้องระวังเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุ เช็คกันได้เลยที่คลิปนี้ค่ะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ เมษายน ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ เดือนธันวาคมนี้มีการเปลี่ยนแปลงของดาวเสาร์นะคะ จึงมีผลกระทบให้การเงินมีความวุ่นวายไปตลอดทั้งเดือน จังหวะการเงินจะเป็นแบบได้มาหมดไป มีความวุ่นวายไปทั้งเดือนค่ะ เสียเงินได้แทบทุกวันกับรายจ่ายจิปาถะ ยิ่งถ้าใครที่มีคนรักก็อาจจะต้องเสียเงินกับการซื้อของฝาก ของเซอร์ไพรส์ให้กันด้วยยิ่งช่วงสิ้นปีแบบนี้ รายจ่ายและงานเลี้ยงจะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จึงต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายกันหน่อยนะคะ ด้วยการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายของดาวเสาร์ในช่วงนี้ มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของหน้าที่การงานตามไปด้วยค่ะ มีโอกาสถูกปรับเปลี่ยนโยกย้ายในแบบถูกบังคับให้เปลี่ยน ลักษณะนี้จะมีความวุ่นวายอื่นๆตามมาได้อีกหลายอย่าง ดังนั้นก็ต้องระวัง แล้วก็มีสติให้มากที่สุดกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นถ้าไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรในตอนนี้ แนะนำวิธีแก้เคล็ดดวง ลดความวุ่นวายด้วยการหาเวลาไปทำบุญดาวเสาร์ หรือจัดโต๊ะทำงาน จัดบ้านจัดร้านใหม่อยู่บ่อยๆ เพื่อต้อนรับพลังงานใหม่ๆ และลดความวุ่นวายไปในตัวนะคะ กระแสดวงความรักจัดว่ายังแรงอย่างต่อเนื่องค่ะ ช่วงปลายปีแบบนี้ต้องใช้เวลากับการทำงานมากขึ้น จึงไม่แนะนำให้คนโสดรีบร้อนมีความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่การมีคู่มีแฟนในช่วงนี้อาจจะกระทบหน้าที่การงาน และผ่านทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันได้ สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนหรือมีครอบครัวอยู่แล้ว ก็ต้องใช้ความพยายามให้มากขึ้น ในการประคับประคองความสัมพันธ์ เพราะความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์เปราะบางนะคะ ควรหาเวลาไปเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง เพื่อพลิกฟื้นความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะคะหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนค่ะ มีเกณฑ์เสียเงินเยอะมากจริงๆ ยกให้เป็นราศีที่มีเกณฑ์ทรัพย์รั่ว กระเป๋าฉีกเบอร์ต้นๆในช่วงปลายปีนี้เลยนะคะ มีเกณฑ์เสียเงินก้อนใหญ่ แต่ถ้ามีการวางแผนใช้จ่าย หรือซื้อของชิ้นใหญ่ๆ เช่น ซื้อบ้าน ซื้อรถ ลงทุนอะไรเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นการเสียเงินอย่างมีประโยชน์แต่ถ้าไม่มีการวางแผนเตรียมการใดๆเอาไว้เลย มีเกณฑ์จะเกิดปัญหาเซอร์ไพรส์ หรือเกิดภาวะหมุนเงินไม่ทันตามมาได้ เดือนนี้คงต้องดูแลการใช้จ่ายอย่างรอบคอบที่สุดค่ะ จริงๆการเปลี่ยนแปลงของดาวเสาร์จะส่งผลที่ดีต่อหน้าที่การงานอย่างมากนะคะ แต่ด้วยจังหวะนี้ดวงดาวเพิ่งเปลี่ยนไปหมาดๆ จึงอาจจะส่งผลยังไม่ชัดเจนนัก คงต้องอดทนรอคอยด้วยความหวังกันไปก่อน เพราะมีโอกาสในการได้โปรโมทเลื่อนขั้น แต่สิ่งที่ต้องเตือนก็คือ การพูดคุยสื่อสาร การตกลงในเงื่อนไขต่างๆ แม้แต่เรื่องของเอกสารสำคัญสำคัญก็จะมีความผิดพลาด พยายามอย่าประมาท และตรวจสอบอย่างรอบคอบด้วยตัวเองจะดีที่สุดค่ะ กระแสดวงแรงนะคะ จึงต้องเตือนคนโสดหรือคนที่เพิ่งเริ่มต้นคบหากันเป็นพิเศษ ความแรงของดวงจะส่งผลให้มีปัญหา มีความหวาดระแวงกัน และสุดท้ายก็ต้องแยกย้ายกันไป หรืออีกฝ่ายอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างปกปิดเอาไว้ สำหรับคนมีคู่มีแฟนอยู่แล้ว เกณฑ์ดวงความสัมพันธ์ค่อนข้างเปราะบาง คงต้องดูแลกันให้มากขึ้น หรือเปลี่ยนบรรยากาศไปเที่ยวด้วยกันบ้าง เพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคมค่ะ จังหวะนี้ดวงดาวเปลี่ยน ดาวเสาร์โยกย้ายเปลี่ยนราศี ซึ่งจะส่งผลที่ดีต่อการเงินอย่างมาก เดือนธันวาคมนี้จะมีโชคโดดเด่น โดยเฉพาะโชคทางด้านอสังหาริมทรัพย์ ที่ดินบ้านทรัพย์สินมรดก รวมถึงเงินทองรายได้ที่รอคอยมานานเช่น ค่าคอมมิชชั่น ส่วนแบ่งผลประโยชน์จากการลงทุน แม้แต่โชคลาภเล็กๆน้อยๆต่างก็เริ่มเข้ามา และมีเงินทองใช้จ่ายได้อย่างสบายใจมากขึ้นนะคะ เมื่อดวงดาวเปลี่ยนจะส่งผลให้ราศีเมถุนมีความเหน็ดเหนื่อยมากขึ้น แถมยังไร้ตัวช่วย ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคด้วยตัวเอง แต่เชื่อว่าจะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอน เพียงแต่ต้องอดทนและเติมกำลังใจให้กับตัวเองเยอะๆ ซึ่งโดยรวมแล้วดวงการงานช่วงนี้ ถือว่าดี มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีโอกาสได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ ได้บุกเบิกเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่จะมาพร้อมกับความชุลมุนวุ่นวายเป็นเรื่องปกติค่ะ อยู่ในช่วงเวลาที่ความรักไม่โดดเด่นเลยนะคะ แถมยังมีเรื่องที่ต้องเตือนกันด้วย เพราะความรักครั้งเก่าจะหวนกลับมา ดังนั้นคนมีคู่มีแฟนแล้ว ต้องหนักแน่นและต้องระวังความสัมพันธ์ให้ดีๆค่ะ สำหรับคนโสดพยายามอย่ารีบร้อนกับความรัก ค่อยๆศึกษากันไปก่อน รอปีหน้าฟ้าใหม่น่าจะมีลุ้นในความรักใหม่ๆเข้ามานะคะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีกรกฎค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม เดือนธันวาคมนี้ ถือว่าเป็นเดือนแห่งโชคลาภเงินทอง มีโอกาสที่ดีทางการเงินเข้ามาในหลายช่องทาง ทั้งรายได้จากงานประจำ รายได้จากการติดต่อเจรจา หรือส่วนแบ่งจากการลงทุนทำธุรกิจ รวมถึงหนี้สินเก่าๆและโชคลาภเล็กๆน้อยๆก็จะมีเข้ามาสมทบด้วยค่ะ ถือว่าการเงินช่วงนี้ค่อนข้างดีและคล่องตัวอย่างมากเลยนะคะ จากการที่ดาวเสาร์มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในช่วงนี้ บวกกับในดวงของราศีกรกฎยังมีดาวพฤหัสเข้ามาเป็นตัวช่วยอยู่แล้ว ซึ่งจะส่งผลให้การงานได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แต่อาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยทิ้งทวนส่งท้ายปีอยู่บ้าง แต่ถ้าผ่านช่วงสิ้นปีนี้ไปได้ เชื่อว่าหน้าที่การงานจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีความสำเร็จก้าวหน้า แล้วก็ยังได้รับความช่วยเหลือ support จากผู้ใหญ่เจ้านายมากขึ้นอีกด้วยค่ะ อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงทางด้านความรักนะคะ คนมีคู่มีแฟนแล้ว จะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ บางคู่ถึงขั้นเลิกลาแยกย้ายกันไป ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะทำให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจอยู่บ้าง แต่เชื่อว่าจะเป็นการเปลี่ยนที่จะทำให้มีความสุขมากขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับคนโสดยังไม่เหมาะกับการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ แนะนำให้รอลุ้นในปีหน้าฟ้าใหม่ดีกว่านะคะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีสิงห์ค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ เกณฑ์รายได้ถือว่าดี มีช่องทางในการหาเงินสร้างรายได้ที่ดีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจจะเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของดาวเสาร์ในช่วงนี้ และยังมีเกณฑ์ได้รับข่าวดี จากการได้รับโอนทรัพย์สินมรดกส่วนแบ่งต่างๆเข้ามาอีกด้วย ถือว่าเป็นผลดีต่อการเงินของชาวราศีสิงห์อย่างมากค่ะ ช่วงเดือนธันวาคมนี้มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่าง ที่จะทำให้เกิดความสำเร็จก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แต่จะมาพร้อมกับปัญหาอุปสรรคที่ยากเย็นเต็มไปหมด มีอุปสรรคศัตรูในดวงชะตาเหมือนกับว่าต้องรับผิดชอบการงานที่หนักหนาสาหัสพอสมควร ดังนั้นอย่าท้อใจไปก่อน เพราะจังหวะดวงในช่วงปลายปีแบบนี้จะก่อให้เกิดข่าวดี มีความสำเร็จที่ดีเข้ามานะคะ จังหวะดวงช่วงนี้ยังไม่แนะนำคนโสดให้มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ แนะนำให้ทุ่มเทชีวิตไปกับการทำงานไปก่อน ลุ้นความรักกันอีกทีในปีหน้าฟ้าใหม่ หรือถ้ามีคนคุยด้วยแล้ว ก็ยังสามารถคุยกันต่อได้ดี และคบหากันไปได้เรื่อยๆ แบบไม่หวือหวาใดๆ สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนแล้ว ยังดูแลความสัมพันธ์กันได้ดีเช่นกันค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีกันย์นะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ ดวงดาวการเงินมีพลังอย่างมาก มีผลให้การเงินคึกคักลงตัว รายได้จะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หมุนเงินได้คล่องตัว แล้วก็ยังมีเงินเหลือชำระหนี้สินได้ทันกำหนดเวลา กระแสดวงการเงินถือว่าดีอย่างมาก ดังนั้นพยายามเก็บออมเอาไว้บ้าง เพื่ออนาคตของตัวเองนะคะ ดวงการงานค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นงานใหม่แบบชัดเจน หลายคนมีโอกาสได้เปลี่ยนงานตามความตั้งใจ หรือมีการลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆเข้ามา ซึ่งดูเหมือนว่าต้องดูแลรับผิดชอบเยอะมากขึ้นด้วยค่ะ แต่ช่วงนี้ให้ระวังงานด่วนงานเร่งเอาไว้หน่อยนะคะ ทางที่ดีควรเตรียมตัวรับมือแก้ไขปัญหาให้ดีๆ เพราะการเริ่มต้นใหม่จะมาควบคู่กับปัญหาอุปสรรคเป็นเรื่องปกติค่ะ ดวงดาวส่งผลให้คนโสดได้เจอกับคนมีตำหนิ มีครอบครัวมาแล้ว หรือเป็นคนที่มีช่วงอายุที่ห่างกัน ไม่ใช่ไม่ดีนะคะ แต่คงต้องเรียนรู้ปรับตัวและทำความเข้าใจกันเยอะหน่อย สำหรับคนมีคู่มีแฟนหรือมีครอบครัวอยู่แล้ว ยังดูแลกันต่อไปได้ดี มีปัญหามีความขัดแย้งเข้ามาให้กระทบกระทั่งกันบ้าง เหมือนลิ้นกับฟัน แต่ยังไม่ถึงขั้นเลิกลาแยกย้ายกันไปอย่างแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีตุลนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบแปด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนค่ะ ด้วยดาวเสาร์จะมีการเปลี่ยนและย้ายราศีในช่วงเดือนธันวาคมนี้ จึงมีผลให้การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ติดขัด หยุดชะงัก รายได้เข้ามาอย่างล่าช้า ดวงการพูดคุยติดต่อการเจรจางานจะเกิดความผิดพลาด และเป็นเหตุให้ได้เงินเข้ากระเป๋ายากเย็นเหลือเกิน ดังนั้นต้องวางแผนการใช้จ่ายไว้ให้ดีๆ ถ้าขาดการวางแผนที่ดีแล้ว อาจจะทำให้เกิดเป็นปัญหาหนี้สิน และหมุนเงินสะดุดผิดพลาดตามมาได้นะคะ ดวงดาวมีความแรง จึงเป็นผลให้การงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลงสูงมาก หรือมีการปรับเปลี่ยนระบบระเบียบสภาพแวดล้อมใหม่ๆ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีของคนที่วางแผน อยากปรับเปลี่ยนงานอยู่แล้วค่ะ แต่กลับส่งผลที่ไม่ดีต่อคนที่ไม่อยากเปลี่ยนงานตอนนี้ ดังนั้นควรแก้เคล็ดดวง ด้วยการหมั่นจัดโต๊ะทำงาน เปลี่ยนสภาพแวดล้อมด้วยตัวเองบ่อยๆ เพื่อลดความเสี่ยงลักษณะนี้ลง อย่างน้อยก็ผ่อนหนักให้เป็นเบาลงได้นะคะ ดวงดาวส่งผลดีต่อคนโสด มีโอกาสได้พบเจอความรักครั้งใหม่ๆ ได้เจอกับคนที่ถูกสเปคถูกใจเข้ามาพูดคุยทำความรู้จักด้วย เริ่มเห็นเค้าลางที่ดี มีลุ้นแน่นอน สำหรับคนมีคู่มีแฟนแล้ว ยังดูแลความสัมพันธ์กันได้ดี มีเรื่องราวผิดใจกันอยู่บ้าง แต่ยังพูดคุยปรับความเข้าใจกันได้ ไม่ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงบั่นทอนความสัมพันธ์นะคะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีพิจิกแล้วค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม การที่ดาวเสาร์เปลี่ยนและย้ายราศีในช่วงเดือนธันวาคมนี้ จะช่วยส่งเสริมให้การเงินมีความคึกคักอย่างมาก ทั้งรายได้ประจำและรายได้เสริมต่างๆจะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ถือว่าเป็นข่าวดี ถึงแม้ว่ารายได้ในช่วงนี้อาจจะไม่ใช่เงินก้อนโตก้อนใหญ่ อาจจะเป็นแค่เงินจำนวนเล็กๆน้อยๆ แต่เข้ามาบ่อยๆ เมื่อบวกลบคูณหารกันแล้ว ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะพอสมควรเช่นกันค่ะ ดาวเสาร์ที่เปลี่ยนราศียังส่งผลทำให้การงาน มีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มีสังคมการทำงานที่กว้างขึ้น มีโอกาสได้เจอลูกค้าใหม่ๆ คนใหม่ๆ ถือว่าจังหวะดวงการงานในช่วงส่งท้ายปีแบบนี้ จะทำให้เกิดโชคลาภข่าวดีในการทำงานหลายอย่าง แม้แต่การติดต่อเจรจาต่างๆ การสอบสัมภาษณ์ การสมัครงาน ล้วนแต่จะมีผลลัพธ์ที่ดีตอบกลับมาเช่นกันนะคะ เกณฑ์ดวงความรักยังไม่ดีค่ะ มีแต่ปัญหาและเรื่องราวจุกจิก น่าหงุดหงิดเกิดขึ้นแทบทุกวัน ต้องเตือนนะคะ คนที่มีคู่มีแฟนแล้ว ต้องพยายามพูดคุยกัน ปรับความเข้าใจกันให้มากขึ้น อย่าปล่อยปละละเลยในความรู้สึกที่เกิดขึ้น หรือพากันไปเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้าง เพื่อลดความแรงของดวง และช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากขึ้น สำหรับคนโสดไม่ต้องรีบร้อนมองหาความรักในช่วงนี้ ใช้ชีวิตโสดส่งท้ายปีไปก่อน น่าจะมีความสุขกว่ากันเยอะค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมค่ะ ดาวเสาร์กำลังจะย้ายออกไปจากดวงของราศีธนูแล้ว เดิมนั้นมีดาวเสาร์วนเวียนอยู่ในดวงชะตามาแล้ว สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ช่วงเดือนธันวาคมนี้ ราศีธนูจะมีการปรับเปลี่ยนชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งดวงการเงินจะได้รับอานิสงส์ผลดีตามไปด้วยเช่นกัน มีเกณฑ์ในโชคลาภที่โดดเด่น โดยเฉพาะโชคจากการลงทุนและการเสี่ยงทั้งหลาย บวกกับรายได้ยังมีความคึกคักลงตัว การลงทุนทำธุรกิจอยู่ในเกณฑ์ดี เรียกได้ว่าหยิบจับสิ่งไหนก็ล้วนเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นค่ะ อยู่ในช่วงที่การทำงานจะมีความสบายใจมากขึ้น ปัญหาอุปสรรคลดน้อยลง หรือมีทางออกที่ลงตัว เพียงแต่ช่วงนี้ดาวเสาร์เพิ่งย้ายออกไปหมาดๆ ภาษาดวงเรียกว่าดวงดาวถีบออก ซึ่งอาจจะส่งผลให้มีความแรงทิ้งทวนส่งท้ายปีอยู่บ้าง เชื่อว่าถ้าผ่านพ้นจากปีนี้ไปแล้ว จังหวะดวงการงานจะเปลี่ยนไปในทางบวกมากขึ้น และส่งผลให้มีความสำเร็จตามมาอย่างแน่นอนค่ะ ดวงดาวส่งผลให้คนไม่ดี คนไม่จริงใจออกไปจากชีวิตของชาวราศีธนู ใครที่มีคนรักไม่ดี ก็จะมีเหตุให้ได้แยกย้ายกันไป และมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่า สำหรับคนที่มีแฟนที่ดีอยู่แล้ว ยังดูแลกันได้ดี มีโอกาสขยับขยายความรักความสัมพันธ์ให้เกิดความมั่นคงในชีวิตคู่มากขึ้น ส่วนคนโสด ยังพอมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนใหม่เข้ามาให้ลุ้น แต่ทั้งนี้ก็อย่ารีบร้อน ค่อยๆศึกษากันไปก่อน แล้วค่อยตัดสินใจอีกทีดีกว่าค่ะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีมังกรนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ ดาวเสาร์ได้ย้ายเข้ามาในดวงชะตาของชาวราศีมังกรแล้ว มีผลให้การเงินดีขึ้น มีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น เพียงแต่ในช่วงนี้จะมีเกณฑ์รายจ่ายในสิ่งของใหญ่ๆ มีมูลค่าเยอะๆเข้ามาด้วย ถ้าวางแผนจะซื้อบ้านซื้อรถซ่อมบ้านเป็นต้น ถือว่าเป็นรายจ่ายที่ดี และเหมาะสมกับดวง แต่ถ้าไม่มีการวางแผนใดๆเอาไว้เลย นั่นหมายถึงการเสียเงินในแบบไม่ตั้งใจ แถมยังเป็นรายจ่ายที่ก้อนใหญ่ที่ไม่ควรจะเสียอีกด้วยค่ะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเยอะที่สุดในช่วงนี้ ทั้งเรื่องของงานและสภาพแวดล้อมที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ซึ่งทำให้ต้องเรียนรู้ปรับตัวกันไป สำหรับคนที่วางแผนจะเริ่มต้นธุรกิจในช่วงนี้ถือว่าดีเลยนะคะ เพียงแต่ดวงดาวเพิ่งเปลี่ยนและยังไม่นิ่งเท่าไหร่ จึงมีผลให้การงานเกิดความผันผวน มีความวุ่นวายอยู่บ้าง เชื่อว่าราศีมังกรจะผ่านพ้นไปได้ และไม่น่าเกินกำลังของตัวเองแน่นอนค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่มีแฟนแล้ว ยังช่วยการประคับประคองไปได้ต่อได้ดีนะคะ แต่เวลาส่วนใหญ่ในช่วงสิ้นปีนี้อาจจะไปลงกับการสะสางงานซะเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นอย่าละเลยในการสื่อสารบอกกล่าว เพื่อความเข้าใจที่ดีต่อกัน สำหรับคนโสดช่วงนี้ยังดูเงียบๆเหงาๆอยู่ สิ้นปีนี้คงต้องเค้าดาวกับเพื่อนไปก่อน รอรุ้นกันอีกทีปีหน้าดีกว่าค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีกุมนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม การเปลี่ยนแปลงของดวงดาวส่งผลให้ราศีกุมมีเกณฑ์เสียเงินเยอะ เดือนธันวาคมนี้มีรายจ่ายจิปาถะ ด้วยภาระหนี้สินต่างๆ และรายจ่ายส่วนตัว พร้อมเพรียงต่อแถวเรียงคิวกันเข้ามาเลยค่ะ ดังนั้นเพื่อลดดวงเสียเงินให้น้อยลง แนะนำให้ไปทำบุญบริจาคเงินตามกำลังที่เราไว้ เพื่อแก้เคล็ดดวง ผ่อนหนักให้เป็นเบา ลดการเสียเงินในเรื่องอื่นๆให้น้อยลงด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องเตือนค่ะ ช่วงนี้ต้องดูแลจิตใจตัวเองให้ดีๆ เพราะมีเกณฑ์เครียดและกดดันจากคนรอบข้าง มีปัญหากับผู้ใหญ่เจ้านายและเพื่อนร่วมงาน ซึ่งเป็นผลให้เกิดความหงุดหงิด ใจร้อนตามมาได้ง่าย ดังนั้นทำใจเบาๆ และปล่อยวาง ค่อยๆแก้ไขกันไปค่ะ เชื่อว่าเวลาจะช่วยให้ปัญหานั้นดีขึ้นเอง ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย วุ่นวายอยู่สักหน่อย ขอให้อดทนและรอจังหวะดวงในปีหน้า ราศีกุมจะเป็นราศีที่ติดอันดับราศีที่ดวงดีมากในปี หกสี่ กันเลยทีเดียวนะคะ จังหวะดวงความรักดีนะคะ แล้วก็ไปต่อได้ดีด้วย คนมีคู่มีแฟนแล้วยังดูแลความรักความสัมพันธ์กันได้ดี มีความเข้าใจกันมากขึ้น เรียกว่ามีความแฮปปี้ส่งท้ายปีอย่างแน่นอน ส่วนคนโสดยังพอมีโอกาสได้ลุ้นในการมีคู่มีแฟนบ้างแล้ว มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาพูดคุยทำความรู้จัก และพัฒนาสานต่อกันไปได้ด้วยดีค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีนนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึงวันที่ สิบสาม เมษายนค่ะ การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีทั้งรายได้และโชคลาภ ช่วงนี้รายได้มีความคึกคักต่อเนื่อง แถมยังมีเกณฑ์ได้รับโชคเข้ามาแบบไม่คาดฝันอีกด้วย ยิ่งถ้ามีความชอบในการวัดดวงเสี่ยงดวงด้วยแล้วแล้วก็ มีโอกาสจะได้โชคลาภเข้ามาแบบปุบปับแน่นอน ถือว่าดวงดาวที่เปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนธันวาคมนี้ จะช่วยส่งเสริมการเงินของราศีมีนได้เป็นอย่างดีค่ะ ผลของดวงดาวที่เปลี่ยนแปลงยังช่วยส่งเสริมหน้าที่การงานอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ มีโอกาสได้ทั้งงานที่ดีและเงินที่ดีเข้ามาพร้อมกัน หลายสิ่งที่เคยติดขัดมาก่อนหน้านี้ก็จะได้รับการแก้ไข หรือได้รับความช่วยเหลือ support ให้เกิดความสำเร็จก้าวหน้ามากขึ้น รวมถึงคนที่อยากต่อยอดทำธุรกิจใหม่ๆ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเช่นเดียวกันค่ะ ดวงดาวแรงนะคะ จึงต้องระวังในการพูดคุยสื่อสารกันให้มากขึ้น เพราะคำพูดเล็กๆ อาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ตามมาได้ง่ายกว่าปกติ อีกทั้งช่วงนี้หน้าที่การงานจะทำให้ไม่มีเวลาส่วนตัว ดังนั้นต้องแบ่งเวลากันดีๆ และสื่อสารบอกกล่าวคนรักให้เข้าใจกันด้วย เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาต่อกัน สำหรับคนโสด จังหวะดวงยังไม่เหมาะกับการเปิดใจคบหาใครใหม่ๆ แนะนำให้รอลุ้นปีหน้าไปเลยดีกว่านะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงไหนที่มีเกณฑ์โกยเงินส่งท้ายปี โดยหมอช้างกันนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ